ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูเทรลเลอร์ใหม่นะครับ นี่เลย ข้างในก็จะออกเขียวเขียวใบตองนะครับหวานๆหน่อยเขียวอ่อนนะครับ ตอนนี้เป็นไม้ยูคานะครับผม ไม้ยูคา สวยๆเงาๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือน่าจะใส่เหล็กบนกับ เก็บทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ายังมีฝุ่นมาติดนะครับ เพิ่งจะแกะ เขาเรียกอันนี้อะไรนะ ถุงนะครับ กันเอาไว้ ตัวนี้ก็เป็นเบาะนะครับผม เบาะเขา ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อยู่ประมาณ 80% นะครับ มีเบรกหลังสวยๆ แม็กก็เจ้าของน่าจะเอามานะครับ มีเบรกหลังนะครับ มาอัปเดตงานที่อู่ก็มี ตอนนี้มีอยู่คันนั้น1คันนะครับ แล้วก็ไอ้สีส้มลาก1คัน กับคันนี้นะครับ คันนี้ ไปใส่กับZT 155นะครับผมเครื่องใหม่นะครับ ก็น่าจะวันสองวันก็น่าจะเสร็จนะครับ วันสองวันก็น่าจะเสร็จบังฝุ่นก็โตๆหน่อยนะครับ แต่ก็ จริงๆอยากมาถ่ายวันที่เอาออกไปส่งนะครับ เพราะว่าวันนั้นมันจะดูสวยกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันก็ยัง มีพวกฝุ่นพวกอะไรเกาะนะครับ มันก็อาจจะ ยังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ถ้าได้ถ่ายวันนั้นเนี่ยสวยแน่นอนนะครับ แต่ว่ากลัวไม่ว่าง มาถ่ายนะครับ ติดงานวิทย์ป่านะครับ ข้างหลังเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลย ข้างในสีเขียว ไม้ก็เป็นไม้ยูคานะครับ ยาว แต่ละยาวเท่าไหร่3เมตร20กว้างล่ะ กว้างเมตร4ยาว320ยาว320สูงเท่าไหร่37ประมาณ37นะครับ ก็จะประมาณนี้3เมตร20นี่จากหลังพิงนะครับ จากหลังพิงมาหา ประมาณเนี้ยหาจากตัวท้ายนะครับ ไม่ได้นับเอาตัวตุดเฉียงนะ ตัวเฉียงก็น่าจะประมาณ10-15 เซนนะครับ อยู่นี้ฮิต ทำส่วนมากก็จะมีแต่ตุดเฉียงแหละนะครับไอ้ตุดเฉียงนี่คันแรกเลยไปไหนแล้วโอ้อยู่ที่นาคันแรก ตุดเฉียงนะครับ ถ้าใคร โอ้ยังไม่มีคนติดตามตอนนั้นกำลังเล่นเฟซธรรมดานะครับตุดเฉียงนะครับของผมนี่แหละ บางฝุ่นก็เฉียงตูดก็เฉียงนะครับคันแรกเลยนะครับ แต่ก่อนคนเขาจะ ถ้าไม่ทำตูดเฉียงนะเขาจะเกาะโซ่เกาะอะไรเอาเขาจะเปิดไว้นะครับ แต่ว่าแล้วก็มีของผมนี่แหละมาทำตูดเฉียงคนแรกนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีคนทำตูดเฉียงนะแล้วก็มาหลังๆนี่เต็มไปหมดนะครับ มันก็สวยจริงๆนะครับ ผมตูดเฉียงๆในรถไถนะครับ เฉียงๆหน่อยๆแต่ว่าคันของผมที่ว่าทำตูดเฉียงนะพังไปแล้วนะครับไอ้โครงเหลืองนั่นแหละ แต่ก่อนเขาเวลาจะเฉียงก็ เกาะโซ่นะครับเกาะโซ่เป็นตูดตรงแต่ว่าเกาะโซ่ แต่ว่าคันนั้นนี่พังไปแล้วใช้ ET 95 ลากนะครับตอนนั้น ET 95 แล้วก็มาทำ110แล้วก็มาซื้อ150แล้วก็ซื้อ180นะครับ นอกเรื่องแล้ว แม็กก็สวยนะ แก้มกำลังพอดีน่าจะ40หรือเปล่า โอ้อยู่ข้างล่างเลย265 40แม็กน่าจะ 10.5 หรือเปล่านะครับ11ตัว11ก็จะประมาณนี้นะครับก็น่าจะวัน2วันก็น่าจะเสร็จ ตัวล็อก ทีนี้ก็เหลือพวกรายละเอียดนะครับต้องอันนี้อีกนะครับแต่ก็ยังว่าแหละครับอยากถ่ายวันที่จะจัดส่งนะครับมันจะดูสวยกว่านี้นะครับเพราะว่ารายละเอียด มันยังไม่ เต็มร้อยนะครับ ส่วนข้างล่างก็ประมาณนี้ เสมอเลยอะ สีเขียว ก็ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูประมาณนี้นะครับผม ก็คันนี้มีเบรกหลัง คอลากแกนใหญ่2นิ้วนะครับตัวเหล็ก ตัวนี้มันก็หนา9มิลนะครับ9มิลแกน2นิ้ว ตั้งฮะ โอ้ยไม่เลยอะ
เสร็จไปแล้วคันหนึ่ง
พามาดูกระบะตัวนี้ ใช้ สีส้มลากนะครับ ใช้รถไถใหญ่ลากนะครับกระบะสีส้มก็รับทำเหมือนกันนะครับผมใครสนใจก็ มาสอบถามที่อู่ได้นะครับหรือว่าทักสอบถามก็ได้นะครับ ถ้าว่างก็จะตอบให้นะครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์นะครับช่วงนี้ ใช้สีส้มนะครับลากไม่มีแหนบนะครับ มากับแม็กบรรทุก ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใครกำลังหาหรือว่า อยากได้นะครับก็ลอง เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็ค่อยทักมานะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนดูเฉย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับผมสวัสดีครับ